You listening to กัดแดนบอส
อาการมันเป็นยังไงคิดไม่ออกมันไม่สบายรู้ไม่ดียังทำทำไมฮะต้องมีอะไรในใจแดกเหล้าแดกเบียร์แดกไวน์เมาแล้วมึงอ้วกแตกกระจายนะไอ้ห่ากูกลัวมึงตายมันมีคนเมาจนตายในฐานะของเพื่อนอย่าหาว่ากูนั้นเข้ามาเสือก
โอ้อะไรเหรอวะ เป็นเคี้ยอะไรเนี่ย ไม่กลัวปลากัดขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้ยเหี้ย เอา เต็มปากไหม
เป็นไรวะ
เต็มปากไหม
โดนอะไรวะ
เมาแล้ว เอาเมาทำไมอะ เมาทำไมอะ เมาทำไมอะ เมาทำไมอะ